ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จนะครับ เตรียมจะฟังเสียงแล้ว
คนเล่นกันแล้วเขาปากัน
เพราะแบตหลวม
เหลือเราทำอยู่คนเดียว
เกียร์ครับจัดมาสวยแล้ว
แหมมันเยียนมาทีไรเอาเราไปที โดนแม่งอยู่คนเดียวเนี่ย
ปั๊มใหญ่ครับปั๊มใหญ่
ปั๊มใหม่เขาก็ไม่แยงเขาอยู่
ได้ปั๊มใหญ่ อันเก่าแต่อันเก่า
เข้าเสมอเครื่อง
อันเก่าลูกไม่ใหญ่ครับ
อันนี้โลดเครื่องอะโลดมา2 นิ้ว ยาวกว่า2 นิ้ว
ขอบเครื่องโอ้ ปั๊มเก่าความยาวจะประมาณนี้เนาะ ความยาวประมาณนี้ ตัวนี้ล่นมาอีกหน่อยนึง
อ้วนกว่า
อ้วนกว่าแม่6 UZ-3 มันนี้รุ่นที่3เลย นี่380 PS ในรอบ 2,000 แบบนี้
ดึกขาดโคโลเลยไม่พอบวกกล่องพ่วงก็ไปอีกครับ ดึกก็นี่ขาดคอรอมา เปิดเข้าไปจะไปเครื่องโชว์ละแห้งที่หายเลย
วางเรียบร้อยครับองค์ประกอบ เครื่องเก่าครับ
ช่างสองไปไหนหมดเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันครับ ครับ จะตัดแล้วครับ
เดี๋ยวนะ แยกเสร็จนะคุณ
ฮะ
แยกเสร็จ
ใส่สายปั๊มลมก่อนนะ
ตลอดอ่ะ ใส่ตลอดอ่ะแป๊บเดียวพอเจ๊เป็นกับตัวเอง
เหรอ
อะไรวะ ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นสายตา
เสียงนิ่มๆเลย
เสียงเคียงนิ่มเหมือนรถไม้อะ
เบาลงดีครับ
นิ่มไหม
ฮะ
มาแรงก็
เนี่ย ลองไหมนะ ไวแต่อ๋อ นะ
ไม่ได้เยอะมากเลย
นะ โอ้ตามตีนเลยวะ
โอเค ไปนี่แต่น่าจะเสียงเห่าอยู่ไหน
เครื่องเก่า